สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ สั่นสะเทือน ยืนหนึ่งในจีน เปิดโฉมหน้านางเอกช่องสาม เธอคนนี้โด่งดังมากที่เมืองจีน ก่อนหน้านี้คู่จิ้นคนดัง โป๊ป ธนวัฒน์และเบลล่ารานี ได้สร้างความฮือฮา ด้วยการโพสต์ภาพ fitting ละครเรื่องพรหมลิขิต ลงในอินสตาแกรมโป๊ปได้มีการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า มันคงจะเป็นพรหมลิขิตสินะจ๊ะ แอทเบลล่าแคมเปญซึ่งด้านเบลล่าก็ได้ตอบกลับทันทีว่า พรหมลิขิต หรือจะสู้ลิขิตพรหมซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นละครของช่องสามอีกเรื่องที่แฟนคลับตั้งตารอ เพราะเมื่อภาคแรกอย่างบุพเพสันนิวาสได้สร้างปรากฏการณ์ที่โด่งดังสุดๆ และล่าสุดนางเอกของเรื่องเบลล่ารานี ก็ดังไกล ซึ่งกลุ่มแฟนคลับ วี อาร์ Bella Club จากประเทศจีนได้มีการโพสต์ภาพโปรโมทละครเรื่องพรหมลิขิตผ่านทางเหวยป๋อ เว็บโซเชียลอันดับหนึ่งของจีน และเป็นแพลตฟอร์มเครือข่ายสังคมออนไลน์ ที่ใหญ่ที่สุดในจีน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ